สวัสดีจ้า Joy Channel จ้า มื้อนี้จอยก็มีแนวทางฮานอย มัดรวม3นอยของวันที่ 29 มาฝากพี่ๆเพื่อนๆให้ได้รับได้ชมจ้า แต่ก่อนสิไปรับชมฮานอยวันที่ 29ก็มาเบิ่งผลสรุปฮานอย มัดรวม3นอยของวันที่ 28 กันก่อนเนาะจ้ะเนาะว่า น้องจอยให้ตัวใดไปเนาะจ้ะเนาะ ฮานอยรวม3นอยวันที่ 28 ผลออก พิเศษ ออก8 5 4 7 4 ปกติ 0 9 8 2 0 VIP 8 0 6 7 9 มาเบิ่งตัวเด่นตัวจอที่น้องจอยให้จ้ะ น้องจอยให้เด่นหากับ8เนาะจ้ะเนาะฟันหาจ้ะส่วนตัวเจาะ นี้ มี50 52 57 59อันนี้ก็ถือว่า มาเข่าเด่น หาเนาะจ้ะเนาะเข่าเด่นหาจ้ะ หา8เนาะจ้ะเนาะอันนี้ก็เข่าเด่น8พร้อมจ้ะ ฟันหาเนาะจ้ะเนาะ พอพิเศษออก8 5 4น้องจอยมาเข่าเด่นเนาะจ้ะเนาะเข่าตัวเด่นจ้ะพี่น้องจ้าแต่ว่าน้องจอยก็เจาะบ่เข่าเนาะจ้ะเนาะก็ต้อง ขอโทษขออภัยเนาะจ้ะเนาะ ส่วนลัก8น้องจอยกับ82 83 84เนาะจ้ะพี่น้องจ้าเจาะบ่เข่าค่ะ86เนาะจ้ะเนาะก็ขาไปก็ถือว่าเข่าเด่น8เนาะจ้ะเนาะ ตัวเลขทุกตัวก็มีเข่ามีหลุดเนาะจ้ะเนาะก็กลับขอโทษขออภัยจ้ะ ส่วน3ตัวที่น้องจอยให้ไปกับ8 5 7 8 5 0 8 5 6ก็ถือว่าหลุดไปเนาะจ้ะพี่น้องจ้าก็กราบขอโทษขออภัยเนาะจ้ะเนาะ ตัวเลขทุกตัวมีเข่ามีออกเนาะจ้ะเนาะสรุปฮานอยมัดรวม3นอยวันที่28น้องจอยเข่าเด่นหาเด่น8เนาะจ้ะเนาะฟันหาจ้ะพี่น้องจ้ะตัวเลขทุกตัวก็มีเข่ามีหลุดเนาะจ้ะเนาะกันกราบขอโทษขออภัยเนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวเฮามาตามต่อกันวันที่29กันเลยจ้าวันที่29เดือน7 6 4 5น้อยรวม3น้อยแต่ก่อนสิไปรับชมกะมาฟังคำเตือนกันจักหน่อยเนาะจ้ะ คำเตือนทางช่องไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดเด็กต่ำกว่า18ปีควรมีผู้ปกครองดูแลและให้คำแนะนำตัวเลขทุกตัวได้มาจากการคิดและก็คำนวณขึ้นมาเองอาจจะมีเข้าบ้างหลุดบ้างก็เป็นเรื่องปกตินอกจากปะปนกันไปรับชมเพื่อความบันเทิงใช้วิจารณญาณในการรับชมชมเป็นแค่แนวทางเท่านั้นเนาะ วันที่29น้องจอยมีตัวเด่นอยู่2ตัวคือเก่าจ้า ส่วนตัวเด่นน้องจอยมือนี้ก็คือ เด่น7จ้ะ7กับ4จ้ะเด่น2ตัวเด่น7กับ4เนาะจ้ะเนาะ ปากกาก็เริ่มบอกแล้วจ้ะ ฟัน7จ้า ส่วนตัวเจาะนะจ๊ะมาเบิ่งตัวเจาะกัน ส่วนตัวเจาะสิมี70 72 75 78ส่วนหลักสี่มาเบิ่งหลักสี่เนาะจ้ะเนาะหลักสี่สิมี41 43 46 49ส่วน3ตัวจ้ะ3ตัวก็สิมี4 7 2 4 7 8โอ้ปากกาก็เริ่มบออกเลยจ้ะพี่น้องจ้ะ7 4 3เดี๋ยวมาเบิ่งตัวเน้นกันเนาะจ้ะตัวเน้นที่น้องจอยชอบนะสิมี70 78 46ส่วน3ตัวน้องจอยกะ สอบตัวนี้เลยจ้ะ743เนาะ มักตัวใดชอบตัวใดก็แคปไว้ไปเป็นแนวทางได้เนาะจ้ะเนาะตัวเลขทุกตัวได้มาจากการคิดแล้วก็คำนวณขึ้นมาเองอาจจะมีเข้าบ้างหลุดบ้างก็เป็นเรื่องปกติเนาะจะปรับผลกันไป เด็กต่ำกว่า 18 ปีควรมีผู้ปกครองดูแลและให้คำแนะนำทางช่องไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด รับชมเพื่อความบันเทิงใช้เป็นแค่แนวทางเท่านั้นเนาะเข้ามาแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับน้องจอยจะทำคลิปวิดีโอต่อๆไปฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้กับจอยทำคลิปวิดีโอต่อๆไปสำหรับคลิปนี้จอยก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า